เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ ส่วนใครมีหนังสือนะคะเล่มนี้นะคะลูกเล่มนี้นะคะเด็กๆก็เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่5นะคะลูกหน้านี้เลยใครที่มีหนังสือนะคะ แต่ถ้าเด็กๆที่ไม่มีหนังสือไม่เป็นไรค่ะไม่มีหนังสือเด็กๆก็เตรียมกระดาษ A4 1แผ่นแบบนี้นะคะลูก ฮิปเตอร์หนังสืออยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับลูกใช่ไหมครับไม่เป็นไรลูกฮิปเตอร์ก็เตรียมกระดาษ A4 แบบนี้1แผ่นนะคะหรือไม่ก็กระดาษเหลือใช้ก็ได้ค่ะลูกนะคะ ที่ด้านหลังเป็นสีขาวแบบนี้นะคะลูก ส่วนเด็กๆคนไหนสะดวกใช้ สีเทียนนะคะก็ใช้ได้นะคะลูก เด็กๆคนไหนสะดวกใช้ สีน้ำมาสเตอร์อาร์ตแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะลูกแต่เด็กๆคนไหนไม่มีนะคะหรือไม่สะดวกที่จะใช้ไม่เป็นไรค่ะลูกใช้สีเทียนกับสีไม้ได้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ รอเพื่อนๆเข้ามาก่อน ไหนใครมีเล่มนี้บ้างน้องมะลิมีเล่มนี้ไหมคะลูก มีเล่มนี้ไหมคะน้องมะลิ ถ้าน้องมะลิมีเล่มนี้นะคะน้องมะลิเปิดไปหน้านี้เลยค่ะลูกหน้าที่5นะคะ เพื่อนๆไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ถือแล้วค่อยกลับไปทำนะคะเดี๋ยวเราทำใส่ในเก่งมากลูกฮิปเตอร์เอากระดาษ A4 มาก่อนนะคะ หน้านี้นะคะ หน้านี้เขาจะบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยนะคะใช้นิ้วมือนะคะพิมพ์โดยการนะคะใช้สีน้ำแต่ว่าเด็กๆคนไหนไม่สะดวกที่จะใช้สีน้ำไม่เป็นไรนะคะเราวาดรูปดอกไม้แทนได้นะคะลูก เพราะว่า เมื่อวานครูแอลสอนเด็กๆเรื่องดอกไม้ไปใช่ไหมคะ เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยดอกไม้ไปนะคะวันนี้คุณครูน้ำตาลก็เลย พาเด็กๆนะคะมาวาดรูปดอกไม้กันนะคะลูก พร้อมหรือยังคะ ใครพร้อมแล้วเตรียมสีขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ หยิบสีเขียวขึ้นมาค่ะลูก เดี๋ยวครูสอนน้องมะลิก่อนนะคะน้องมะลิพร้อมแล้วน้องมะลิเปิดหนังสือหน้าที่5ค่ะของน้องมะลิจะมีต้นหญ้าไว้แล้วใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นน้องมะลิ วาดรูปดอกไม้ค่ะเดี๋ยวคุณครูสอนวาดรูปดอกไม้ก่อนนะคะฮิปเตอร์กับนิวตันรอแป๊บนึงนะครับลูกรอครูแป๊บนึง
ได้ค่ะ ดินสออยู่ไหน
น้องมะลิเตรียมสีหรือยังคะ ตอนนี้นะคะของน้องมะลิเราจะมีต้นหญ้ามาให้แล้วใช่ไหมคะจริงๆเขาจะให้เราเนี่ยใช้สีน้ำ ปั๊มนิ้วโป้งนะคะแล้วแปะ รูปแปะนิ้วโป้งเนี่ยแล้วเป็นรูปดอกไม้แต่ว่าเด็กๆไม่มีสีน้ำใช่ไหมคะลูกไม่เป็นไรค่ะเราก็ วาดรูปดอกไม้เอาเองเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมะลิวาดตามครูน้ำตาลเลยนะคะ
แต่ว่าดอกไม้
วาดดอกไม้ ตอนแรกนะคะเราก็จะวาดเป็น แบบนี้ก่อนนะคะ
โอ้ โห
โค้งๆแบบนี้นะคะลูก
โอ้
วาดเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ
เออใช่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  ได้แล้วโอ้การมากเลย
คุณครูว่าน้ำตาลวาดเลยเดี๋ยวคุณครูน้ำตาลลบก่อนนะคะ
ค่อยวาดแบบ
เพื่อนๆที่มีกระดาษ A4 รอแป๊บหนึ่งนะคะลูก วาดโค้งๆแบบนี้นะคะ ปึ๊บจะมีทั้งหมดแล้วแต่นักเรียนจะใส่เลยว่าจะใส่ดอกไม้กี่กลีบนะคะลูก เสร็จแล้วเราได้เป็นรูปร่างดอกไม้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีเข้าไปด้านในเลยนะคะเด็กๆอยากได้ดอกไม้สีอะไรเด็กๆก็วาดเป็นรูปดอกไม้ก่อนนะคะลูก ของครูน้ำตาลก็จะวาดยากนิดนึงนะคะ อยากได้ดอกไม้กี่กลีบนะคะเด็กๆก็ใส่ลงไปเลย เอาว่าแบบง่ายๆพอนะคะลูกเด็กๆก็ น้องมะลิก็ระบายสีลงไปเลยนะคะลูกต่อไป สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือนะคะ เตรียมกระดาษ A4 ขึ้นมาเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะลูกครูเน็ตหลุดนะคะเมื่อกี้ ครูน้ำตาลเน็ตหลุดนะคะเด็กๆได้ยินครูไหมคะ ได้ยินไหมคะ เด็กๆได้ยินครูไหมคะลูกได้ยิน
ครับ
เก่งมาก
คนใหญ่ จะยิ้ม
เก่งมากทีนี้สำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่มีหนังสือนะคะลูก เราจะวาดรูปหญ้าก่อนนะคะ เราจะเริ่มวาดหญ้า
คุณครูวาดก่อน
หญ้าสีอะไรคะลูก หญ้าสีอะไรคะเด็กๆ
สีอะไร
สี
สีอะไรคะ
เขียว
หญ้าสีเขียว
สีเขียว
เราจะวาดหญ้ากันก่อนนะคะ
วาดตามคุณครู
ดูนะแบบนี้ลูก
ดูคุณครูก่อน วาดนี่อย่างนี้
มันจะ
วาดตรงนี้
เป็นแบบนี้นะคะ
อย่างนี้ วาดตามคุณครู อย่างนี้ เออ เออ ขึ้นมาแบบนี้สิขึ้นมาเหมือนครูอยากจับไป
เป็นหยักๆแบบนี้
อยากไปนั่นแหละ อยาก นี่อยากแค่นี้พอ
คุณจะวาดเป็นกอหญ้าเลยแบบนี้เลยนะ
พอแล้วลูก
เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีลงไป
เป็นสามเหลี่ยม
สีระบายสีตามช่องนี้ ระบายสี
ด้วย
เดี๋ยวสีเดียวกันลูกระบายสีเดียวกันนี่แหละ
ได้ไหมคะ
นี่ระบายตรงนี้สิคะ นี่
<laughs>
ระบายให้หมด
ระบายให้เต็มในช่องที่เราวาดเป็นรูปหญ้าไว้เลยนะคะลูก
ขึ้นมา เนี่ยอันนี้ได้ดิ
เสร็จยังครับ
มาตรงขอบด้วย
เสร็จหรือยังคะ
นะคะ
เสร็จแล้วทีนี้เราวาดลำต้นของต้นไม้ก่อนนะคะลูก เราจะมีต้นไม้เราจะมีต้นลำต้นของ
วางไว้ก่อน
ฟังกูนะ
สามต้นเหมือนของเพื่อนในหนังสือเลยนะคะเราวาดต้นที่หนึ่งก่อนวาดตรงนี้นะคะลูกริมๆเลยค่ะตรงนี้เลย ลากขึ้นไปตรงๆนะคะ
ดูคุณครูก่อนลากขึ้นไปตรงๆนี้
เป็นก้านแบบนี้เลย
เอาสี นี้สีนี้ ลากขึ้นไปตรง
เป็นก้านของต้นไม้นะ
ตรงนี้เหรอ
ๆนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลากขึ้นไป พอ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเติมใบไม้ค่ะลูกเติมใบไม้ตรงนี้นะคะ
ก่อนเราดูคุณครูก่อนว่าขึ้นมา
ก็แบบนี้ค่ะลูกแหลม
อย่างนี้ขึ้นแบบโค้งโค้ง โค้งก่อนเลยโค้งโค้ง โค้งโค้ง แล้วก็ระบายสี
ไม่ใช่นี้ป่ะ
เอาสีนี้สีนี้สีที่ตัวเองนี่ อย่าให้ออกนอกเส้นสิ
ได้ยังคะ
ให้สวยให้สวย
เสร็จแล้วเด็กๆอยากได้ดอกไม้สีอะไรคะ ครูน้ำตาลจะเอาเป็นดอกไม้สีส้ม
บ้า
เด็กอยากได้ดอกไม้สีอะไร เริ่มแรกนะคะเด็กๆโค้ง เอาจากตรงนี้นะคะโค้งนะคะลูกโค้งแบบนี้เลยจึ๊บหนึ่ง เราไม่ต้องใส่ให้มันถึงด้านในนะคะลูกโค้งยังคะ ต่อไปนะคะอยากอันที่สองนะคะ สอง ได้ยังคะเหมือนเลขสามเลยแต่ว่าเลขสามกลับหลังใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะโค้งด้านบน สาม ได้ไหมคะ ต่อไป สี่ ห้าคุณน้ำตาลจะทำเป็น5อันนะคะลูก เสร็จแล้วเด็กๆอย่าเพิ่งระบายสีนะคะเด็กๆเลือกเกสรนะคะเอาเป็นอีกสีหนึ่งคุณน้ำตาลจะเลือกเป็นสีแดง เด็กๆวาดกลมๆกลมๆตรงกลางนะคะลูก ระบายสีให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ ระบายสีให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะลูก เสร็จแล้วทีนี้เราระบายดอกไม้ที่เราวาดนะคะระบายสีให้เต็มเลย เสร็จหรือยังคะลูก
ค่ะ เอาช่วยบอกคุณครูดี
ต่อไปดอกที่สองทำเหมือนกันเลยค่ะลูก เราต้องลากอะไรขึ้นไปก่อนคะลากลำต้นขึ้นไปก่อนนะคะ ลากลำต้นขึ้นไป แบบนี้ แล้วก็วาดใบนะคะ วาดใบไม้ วาดใบไม้ แบบนี้เลย
ปิดไว้นะ
วีซ่าเพิ่งมานะคะวีซ่ามีศิลปะเล่มนี้ไหมลูก เล่มที่สองนะคะถ้าวีซ่ามีนะคะวีซ่าเอาศิลปะเล่มที่สองขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็วีซ่าเปิดไปที่หน้าที่5นะคะ เป็นวาดรูปดอกไม้นะคะลูก เป็นวาดรูปดอกไม้นะคะ จริงๆเขาจะให้เด็กๆใช้สีน้ำนะคะลูกเขาจะให้เด็กๆใช้สีน้ำแต่ถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำปั๊มนิ้วโป้งไม่เป็นไรค่ะเด็กๆก็ใช้สี เทียนนะคะสีชอล์กนะคะวาดเอานะคะลูก วาดรูปดอกไม้วาดตามคุณครูเลยค่ะ วีซ่าวาดตามคุณครูเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นดอกที่สองให้ดูนะคะลูก เดี๋ยวคุณน้ำตาลจะขึ้นดอกที่สองให้ดูนะคะ อันดับแรกทำไมคะ วาดเป็น วาดรูปดอกไม้ก่อนใช่ไหมคะโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมคะ หนึ่งกลีบนะคะ สอง
สวยนะ
สาม สี่ ห้า เสร็จแล้ว ใส่เกสรตรงกลางนะคะลูก แบบนี้เลยกลมๆนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีลงไปที่เราวาดดอกไม้
ไม่รู้ผมว่า
ดอกที่สองใครเสร็จแล้วต่อไปไปดอกที่สามเหมือนเดิมเลยค่ะลูก สำหรับคนที่มีหนังสือเราไม่ต้องวาดก้านดอกไม้ใช่ไหมคะแต่สำหรับคนที่ไม่มีก็คือเราต้องลากลำต้นขึ้นไปก่อนแบบนี้เลยนะคะลูก เสร็จแล้วนะคะวาดใบไม้ แล้วก็วาดดอกไม้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะลูก พอเราได้โครงร่างของดอกไม้แล้วเราก็ใส่เกสรตรงกลางเลยค่ะลูก กลมๆนะคะม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะลูก เสร็จแล้วเราก็ระบายสีตรงที่เราวาดเป็นดอกไม้ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เลยนะคะลูก ส่วนคนที่มีหนังสือเหมือนกันเลยนะคะ คนที่มีหนังสือ คนที่มีหนังสือเดี๋ยวครูวาดให้ดูใหม่นะคะลูก ลบก่อน เหมือนกันเลยค่ะ สวยมากพิเตอร์สวยมากเลยครับ คนที่มีหนังสือเหมือนกันเลยนะคะลูก เราแค่เติมแค่ดอกไม้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็ ระบายเกสรตรงกลางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ระบายสีดอกไม้ ดอกที่สองก็เหมือนกันเลยค่ะลูก ว่าเป็นกลีบห้ากลีบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เติมเกสรตรงกลางนะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ เสร็จแล้วระบายสีดอกไม้ ดอกที่สามนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ระบายสีดอกไม้แบบนี้เลย ไหนใครเสร็จแล้วให้คุณครูกับเพื่อนๆดูหน่อยสิคะลูก ไหนใครเสร็จแล้วบ้างคะ อ๋อนิวตันสวยมากเลยลูก ฮิปเตอร์ไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยค่ะน้องมาลีน้องวีซ่า ไหนดูสิคะลูก สวยมากเลย เก่งมากๆเลยครับ เสร็จแล้วนะคะ สวยมากเลยเยี่ยมมากนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนนะคะที่อยาก ฝึกตามที่เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะใช้สีน้ำนะคะและพู่กันนะคะถ้าเด็กๆอยากทำนะคะลูก เด็กๆก็แค่ วาดเหมือนเดิมเลย วาดต้นหญ้านะคะวาดหญ้าให้เขาก่อนวาดลำต้นให้เขาก่อนนะคะเด็กๆก็ เอาสีน้ำแบบนี้นะคะลูก สีน้ำแบบนี้นะคะแล้วทำไมคะ ผสมสีน้ำก่อนนะคะเปิดแล้วก็ผสมกับน้ำนะคะและเด็กๆก็ใช้ นิ้วโป้งนะคะลูก ใช้นิ้วโป้งนะคะแปะไปที่สีน้ำนะคะลูกและ เอามาแปะในกระดาษนะคะเป็น5กลีบ เป็น5กลีบตามรูปดอกไม้ที่ครูทำอย่างนี้เลยค่ะลูกแต่ว่าเด็กๆแค่ แปะให้เป็น5แฉกนะคะใส่ในกระดาษนะคะลูกตามตัวอย่างเลยนะคะถ้าเด็กๆอยากทำนะคะก็ทำได้ นะคะแต่ว่าวันนี้เด็กๆไม่มีสีน้ำไม่เป็นไรค่ะลูกเราใช้ สีชอล์กนะคะสีเทียนระบายไปก่อนนะคะลูก เด็กๆเสร็จกันหมดทุกคนแล้วนะคะ แล้วตอนบ่าย 2นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกับคุณครูแอลในวิชาภาษาไทยนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ขอครั้งเดียว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย สวัสดีครับ